ทราบกันไหมคะว่าอาการแรกเริ่มของเบาหวานเนี่ยเป็นยังไง ผู้ป่วยเบาหวานในระยะแรกที่น้ำตาลยังไม่สูงมากเนี่ยอาการอาจจะไม่เด่นชัดมากนะคะ อาการแรกเริ่มก็จะมีดังนี้ค่ะ อาการแรกนะคะจะเป็นระดับน้ำตาลในเลือดสูง ลักษณะอาการนะคะจะมีอาการหิวน้ำบ่อย รับประทานมากขึ้น ปัสสาวะบ่อยแล้วก็อ่อนเพลียค่ะ อาการที่สองนะคะเป็นอาการของภาวะแทรกซ้อนเรื้อรังค่ะ จะมีอาการไตวาย ตามัว แล้วก็ชาตามปลายนิ้วมือนิ้วเท้าค่ะ อาการที่สามนะคะจะเป็นอาการน้ำตาลสูงเฉียบพลันค่ะ จะมีลักษณะอาการอ่อนเพลียค่ะ แล้วก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียน หายใจหอบเหนื่อยค่ะ และสุดท้ายนะคะคืออาการหรือโรคที่สัมพันธ์กับโรคเบาหวานค่ะ เช่น จะมีแผลเรื้อรัง แผลเนี่ยจะหายช้ากว่าปกติค่ะ แล้วก็รวมถึงโรคติดเชื้อบางชนิดด้วยนะคะ ทุกคนเห็นอาการแรกเริ่มของเบาหวานแล้วใช่ไหมคะ ให้สังเกตตัวเองแล้วก็รักษาตัวเองให้ดีๆนะคะ กรณีมีอาการต่างๆ เหล่านี้ให้รีบพบ